นะเดี๋ยวไม่มี
แล้วแต่นะ อะไร
มอไซค์ขี่ไปส่งไอโอ โอ้โห กลางเมื่อกี้ อัดไปใช่ไหมอัดไปใช่ไหมกลางเมื่อกี้นี้
โอ้โหเปิดแบบนี้เปิดแบบนี้
โอ้
มีลูกให้เกมสุดท้ายเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิด
ทำตัวเองไอ้เหี้ย
ยัง
เออนั่นแหละ
ครับ เดี๋ยวไฟฉายไปเนี่ย ก็รื้อไปก่อนถ้าเกิดว่ามีงานที่มันต้อง เป็นงานอื่นๆเดี๋ยวบอกเพราะว่าตอนนี้ให้ไปรื้อก่อน2 วันเพราะมันเข้าไม่ได้ไง เดี๋ยวค่อยว่ากันไม่เป็นไรมันมีงานรื้อพรุ่งนี้ อุ้ย ไป
ดังกึ๊ก
เกือบไป
โอ้โห เหลี่ยมมาแล้วแจ็ค เหลี่ยมมาแล้วแจ็ค
เยโด เลือกทางไหน
สองแต้ม
เหลี่ยมมาแล้วเหรอ เฮ้ยอย่าบังอย่าบัง
พอดีเป๊ะ
อย่าคิดมาก หมดโต๊ะ เลยไหม
ว้า
มาแล้วอ่ะใกล้ขนาดนี้แล้วต้องเอาอ่ะหนู ต้องเอาอ่ะหนูต้องเอาอ่ะหนูเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ มองขาวมันยังมองช็อกเลย
มันลงอย่างอันตราย
ไอ้เหี้ยสาดไปเก็บ เป็นไงเป็นหาย หายกันใช่ไหม
0 0 0
อ้าว เราแล้ว
เอาอุ้ย
ไปหลวม
โอ้ยน้ำเงินชัด
สัตว์เอ้ยลูกนี้แทงชนเขียวเลยจบ แล้วก็จบเลยเมื่อกี้เนี่ยได้แค่3เองได้4เอง เอาคืนมา
ๆมา
แวบ
เด้งขึ้นมาหลังช็อก
เยี่ยมเลย อะไรวะเนี่ย
เอาอีกแล้วเหรอ
อยู่เยอะเว้ย
เอาอีกแล้วเหรอ
โดนเหรอวะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
โอเค อ้าวเฮ้ย
โอ้โหลงซ้ายลงซ้าย
ลง เออต่อ
เครียดอีกแล้วเครียดอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เครียดอีกแล้ว
ได้เฉย
เนียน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 
เหมือนเดิม
เอาไปเช็ดบ้าง ไม่เช็ด
หายดิหายดิ
เช็ดเชิญไม่เช็ดแล้ว แต้ม
5 กับ 8เว้ย
จมูกเด้งขึ้นมา
ตึง เฮ้ย โอ้โห เลย เฮ้ย เรียนมาไม่แรงกลับด้วย
ไป
เหลี่ยมนู้นเหลี่ยมนี้ ไหนวะ โอ้โหตัวเตะเตะ เอ้ย
ทั้งคู่เลย มึงหนึ่งใช่ไหมโอ้โหสลับกันหรอ ซุกซุกแบบนี้ต้องซุกไม่ซุกไหม ไม่ซุกแต่บางติดชิงด้วย
โอ้ยเนี่ย
เอาละเอาละ โอ้โห เอาละ
เตะออกมา เตะออกมาเพื่อไม้ต่อไป วิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาเลยนิดนึงทางเราเลย ต้องทำนะ
เฮ้ย
ไม่พังเราอ่ะไม่ทำอ่ะ
แต่ มันมาฝั่งนี้ว่ะ
ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะเฮ้ย
เรียบร้อยแล้วแบบนี้น้ำเงินมากันให้ด้วย เรียบร้อยแล้วแบบนี้ เมื่อกี้สี่นะ เอ้ยเมื่อกี้
สี่
มาสามมาสาม ไม่โดน
เอ้ ย พอแม่เดียวแล้วเราอ่ะ
โอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เป็นไงล่ะไปกันนะ
ไปจอไปจอ
เอาไว้
โอ้บังเลยบังเลยบังเลยแบบนี้
อ้าวโทษที โอ้ยหลดไป ไอ้นี่บางเหลี่ยมไอ้สัตว์เราจะเอากูลงเหลี่ยมเนี่ย เฮ้ยลงเฉย
อุ้ย
เฮ้ย
ขอโทษขอโทษ
ลงเฉย
เป็น10
สิบ
โอ้โหแบบนี้
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
ร้อยเลย โอ้โหเอาอีกแล้วเอาออกอ่ะไม่เอาออกก็เอาลงไปเลย
มันเคลียร์มันต้องเคลียร์
เอาลงไปเลยจบ ดีเลย
โอ้โหทั้งขึ้นทั้งล่อง กูบอกว่าต้องเคลียร์ก็ไม่เคลียร์
ไปเยี่ยวก่อนเดี๋ยวเยี่ยวแตก
ล็อกเราเลย
อันนี้คือไงเปลี่ยนเกมแล้วนี่ เปลี่ยนไป
เมื่อกี้ใครนำวะ
โอ้โหมึงไปตั้ง10
อ๋อกูใช่ไหม
เนี่ยเงินอีกอ่ะ
ไม่ได้
4 4เปลี่ยนไปแล้วเหรอ
เขียนแล้ว
เอ้าเฮ้ยได้อยู่
ไอ้เหี้ยคนเราอะเนาะ
อะไรวะเนี่ย โอ
เหี้ยคนเราแม่ง
้ย
อ่ะปิดเกม